ทุกเช้าก็จะเป็นการให้น้ำของต้นทุเรียนน้อยกันจ้า การให้น้ำก็สำคัญของสวนทุเรียนทุกสวนเด้อจ้า การให้น้ำนี่ ให้น้ำมากเกินไปน้อยเกินไปก็บ่ได้จ้ะ ต้นทุเรียนจะเฉาจะตาย ยิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็ยิ่งสำคัญ ต้องให้น้ำสม่ำเสมอ ต้องให้น้ำเพียงพอ สำหรับต้นทุเรียนสวนเฮาก็จะเป็นการให้น้ำด้วยหัวสปริงเกอร์จ้ะ แล้วแต่ต้น ต้นน้อยต้นใหญ่เฮาก็สิใส่หัวหนึ่ง ต้นใหญ่แหน่ก็จะใส่สองหัว ทุกเช้าก็สิมีการย่างเบิ่งหัวน้ำจ้ะ สาเหตุที่ได้ย่างเบิ่งทุกเช้าก็เพราะว่าบางหัวสปริงเกอร์จะบ่ไหล จำเป็นก็ต้องได้ย่างเบิ่งทุกแถวทุกต้น ช่วงนี้ยอดทุเรียนก็กำลังแตกยอดดีคือกันจ้ะ ว่าแต่เฮาให้น้ำ ให้ปุ๋ย เอาใจใส่ดูแล การแตกยอดของต้นทุเรียนก็แตกดีคือกันจ้า ต้นใหญ่แหน่เฮาก็จะใส่หัวสปริงเกอร์สองหัว ให้น้ำประมาณ 30 นาทีจ้ะต่อรอบ ถ้า 30 นาทีแล้วยังบ่ชุ่มชื้นอีก เราก็จะเพิ่มเวลาใส่น้ำอีกประมาณ 10 นาที ระบบน้ำเราก็บ่มีหยังมากมายจ้ะ ไดน้ำมาไว้แล้วก็หด เฮ็ดจั่งซี้ทุกเช้าจ้ะ